สวัสดีครับที่นี่สวนเกษตรทฤษฎีใหม่โกเมศบ่อขวางทองจังหวัดชลบุรี พื้นฐานและพื้นเพของ ครอบครัวตระกูลโกเมศนั้นมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับท้องไร่ท้องนาชายป่าชายเขาและต้นไม้ เพราะฉะนั้น ในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะได้มีการจัดกิจกรรมที่เสริมสร้าง ก็โดยเฉพาะเยาวชนนะครับ ในปีนี้ก็ไปเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลก เด็กๆ นักเรียนนักศึกษาเยาวชนในท้องถิ่น รอบๆสวนเกษตรแห่งนี้ก็ได้มาร่วมทำกิจกรรม เรียนรู้ในเรื่องของการนำชีวมวล มาสร้างเป็นฐานชีวภาพ และนำลงสู่ดิน นะครับ ก็เป็นกิจกรรมการเพาะปลูก ที่เราเคยทดสอบแล้วว่าได้ผลนะครับ กิจกรรมได้ดำเนินต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงวันที่ 12 สิงหาคม ซึ่งเป็นวันแม่แห่งชาติ เด็กๆจะมารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อปลูกต้นข้าว จะมีทั้งนาดำ นาหวานและนาโยน ในขณะเดียวกันก็มีกิจกรรมปลูกต้นไม้ด้วย โดยเฉพาะต้นยางนา ในโอกาสเดียวกัน เด็กนักเรียนเหล่านี้ ก็จะได้มีโอกาสเรียนรู้กรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือพ่อหลวงของเรา เพื่อจะ นำแนวทาง และสืบสานตามรอยพ่อที่ได้วางไว้สำหรับวันที่ 5 ธันวาคม ซึ่งเป็นวันพ่อ และได้รับการยกย่องว่าเป็นวันดินโลก จึงเป็นโอกาสสำคัญยิ่ง ที่จะนำพาเชิญชวนครอบครัว ได้มาร่วม พบปะ และร่วมเสวนาเรียนรู้ กิจกรรมวันนี้ แบ่งเป็นสองส่วนคือนำชมศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา
วันนี้เรามาที่โครงการพระราชดำริ เขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัด ฉะเชิงเทราเนาะ มาดูโครงการของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ทำไว้ให้กับ ประชาชนนะครับ วันนี้จะมาดูเกี่ยวกับเรื่องดิน
เรื่องงานดิน
เรื่องงานดินนะ
มาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะรู้ว่าพื้นดิน ท้องฟ้าหน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆอยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
อ๋อนี่มาเม็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสด เฮ้ย ไม่เข้าใจ
ค่ะ
เม็ดพันธุ์พืชปุ๋ยสดคือ
พืชปุ๋ยสดก็คือพืชที่เราไถกลบเพื่อปรับปรุงบำรุงดินนะคะ มันเป็นพืชตระกูลถั่วค่ะพอเราไถกลบขณะที่พืชมันยังสดอยู่แล้วก็เรียกว่าเป็นพืชปุ๋ยสดอะค่ะ
อืม
ก็จะเป็นพวกตระกูลถั่วก็เป็นปอเทืองสโหนค่ะถั่วพุ่มถั่วพร้าวเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ถั่วเขียวก็สามารถบำรุงได้ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
คนมาร่วมงานเยอะมาก รถติดเต็มเลย มีแต่หมอนะครับนี่ทั้งหมอทั้งพยาบาล ไม่ได้รักษาคนนะรักษาดิน นี่มาจากกบินทร์บุรีนะ
ค่ะ
คราวหน้าไม่ต้องกะนะบินมาเลย นี่
ต้องกากก่อนจะได้ลงถูกไงคะ
ต้องกะ จะได้ลงทุน
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
และในช่วงบ่ายได้มาเยือนที่สวนเกษตรทฤษฎีใหม่โกเมศแห่งนี้ เพื่อ ร่วมแนวทางที่เราเคยกล่าวปณิธานไว้ ที่ว่าลูกจะเดินต่อตามรอยพ่อที่วางไว้
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
15 ไร่นี่ก็ ตามแนวคิดในหลวงนะฮะ แต่จะใครมี10 ไร่ 15 ไร่ 20 ไร่หรือ 7-8 ไร่ก็ทำได้ ก็จะสังเกตว่าตอนนี้ต้นไม้ประมาณสัก10 ปีเนี่ย ขึ้นเต็มพื้นที่เกือบหมดแล้วนะฮะ
นี่10 ปีเองแล้วครับเนี่ย
ครับ
โอ้ประมาณ
ก็จะเห็นยางนาจะเห็นนะฮะยางนานี่อายุ9 ปี 10 ปี นะจะเห็นขึ้น เฉพาะยางนาเนี่ยก็จะมี พันต้นพยุงพันต้น ไม้สักยางนาพยุงกันเกามะค่าแต้มะค่าโมงรวมกันแล้วเนี่ยร่วมหมื่นต้นแล้วนะฮะ
โอ
ที่เราปลูกแล้วก็มีเทคนิคในการปลูกนะฮะที่จะสามารถสอด
้
ให้ถี่ขึ้นแล้วก็สามารถจะขึ้นตรงขึ้น
อืม
มาแทนพื้นที่ที่เป็นไร่อ้อยไร่มัน
อ๋อ
นะ
อดีตก่อนตรงนี้เป็นไร่อ้อยไร่มัน
เราจะสังเกตนะฮะว่าถ้าดูข้างเคียงเนี่ยไร่อ้อยไร่มันนะฮะ ด้านขวาก็เป็น ไร่ยูคาอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่า
พื้นที่ก็ ไม่ดีฮะก็เป็นสภาวะที่ปลูก
เพื่อ ร่วมแนวทางที่เราเคย
ใช้สารเคมีอะไรมาก่อน
กล่าวปณิธานไว้
แต่ตอนนี้
ที่ว่า
พื้นที่
ลูกจะเดินต่อตามพ่อที่วางไว้
ที่มีอยู่เนี่ยเป็นออร์แกนิก นะฮะเป็นอินทรีย์เนี่ยล้วนเลย
อืม
100% ไม่เอา
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์
ครับ ที่นี่คือสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ Komesmodel นะฮะ
อ๋ออยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ตำบลบ่อกวางทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับ
อ๋อครับครับ
ซึ่งอยู่จะห่างจากตัวเมืองไม่ไกลนักนะฮะประมาณ 45 กิโล
ครับผม
เดิมทีเดียวเนี่ยก็เป็นไร่อ้อยไร่มันนะฮะ
อ๋อครับครับ
แล้วก็พื้นที่เนี้ยมีความเป็นไปได้ที่จะทำเกษตรทฤษฎีใหม่ ของในหลวงนะฮะแนวคิดของ ในหลวงซึ่งท่านออกแบบไว้15 ไร่ นะ ทำเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่นะตามรูปแบบของท่านนะฮะ วันที่ 5 ธันวาคม ก็จะเป็นวันพ่อด้วยนะฮะวันพ่อแห่งชาติแต่ตอนนี้ก็มีความสำคัญมากไปกว่านั้นเป็นวันที่รำลึกถึงท่าน นะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยนะฮะ ก็ มีการนะฮะ สถาปนาหรือตั้งวันนี้เป็นวันดิน นะ วันดินวันปรับปรุงดินอะไรเนี่ยนะฮะซึ่งสอดคล้องกับการทำไร่นานะเกี่ยวข้าวเสร็จเราจะต้องปรับปรุงดินนะฮะให้ฟื้นฟูแล้วก็มีสภาพที่ดีนะ เพราะฉะนั้นเรามายืนอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะฮะก็ยืนอยู่กองหน้าของดิน และดินมาจากไหนดินที่อุดมสมบูรณ์นี่นะว่าไปแล้วระบบนิเวศเนี่ยสร้างดินขึ้นมาจาก ต้นไม้นั่นเองนะฮะ เราก็จะมากล่าวถึงนะฮะว่า เรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะเราจะเห็นภาคส่วนที่ ในหลวงของเรานะฮะพ่อของเราเนี่ยได้ออกแบบไว้นะมีป่าไม้มีต้นไม้นี่ภาคส่วนหนึ่ง มีทั้งหมด4ส่วนนะฮะ แล้วก็มีน้ำนะบ่อน้ำเก็บสะสมน้ำไว้ภาคส่วนที่2เดี๋ยวเลยไปเนี่ยจะเป็นไร่นาแต่ไร่นาเนี่ยนะฮะเรามีนาย่อมๆอยู่ตรงนี้อยู่แล้วด้วยนะฮะ ก็เป็นภาคส่วนที่3ภาคส่วนที่4เนี่ยครบถ้วน4ปัจจัยเนี่ยมีบ้านแล้วก็มีสวนครัวรอบๆนะ วันนี้เป็นวันดินนะฮะ ดินที่สมบูรณ์นะฮะ ก็มาจากใบไม้ นะฮะที่ปลูกไว้นั่นเอง นะ ใบไม้ตกลงมานะฮะแล้วก็ ถ้าลงดินเขาก็หมักของเขาก็เป็นดินนะแต่ละถ้าเราเพาะปลูกอะไรของเราพิเศษต่างหากนะเราก็เอาใบไม้ที่ตกหล่นนั่นแหละมารวบรวมกันไว้นะฮะ กวาดมากองกันนะฮะ แต่ที่นี่เนี่ย เราก็ศึกษาในเรื่องของการหมัก โดยที่ว่า ไม่ต้องออกแรงมากนะฮะเอาแรงงาน ของคนเนี่ยนะไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นแต่ว่าถ้า มัน automatic มันทำได้นะฮะเราก็ให้เครื่องมือทำแต่ทำไง
นี่คือกวาดใบไม้ก็มาใส่ไว้เฉย
มาใส่ครับ
มาใส่
มาใส่แล้วก็เดี๋ยวมีลมหล่อครับแล้วน้ำ
ถ้า
ต้อง
ลมฝั่งหนึ่งน้ำฝั่งหนึ่งครับ
ต้อง อ๋อทำไมต้องมีลมด้วยอ่ะ
ครับย่อยสลายได้ไวครับ
อ๋ออากาศอ๋อแล้วก็ลมแล้วก็มีน้ำ
มีอากาศเข้าไปช่วยครับ ครับครับผม ครับ
หมายถึงว่าอันนี้มาทำปุ๋ย
อืม
ครับผม
อ๋อทำปุ๋ย
ปุ๋ยหมัก
เนี่ยครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ครับผม
ปุ๋ยหมัก
ที่กองกองนั่นคือมาจาก
มาจากในนี้ครับ
อ๋อจากใบไม้ก็
ครับผมย่อยสลายแล้วครับคือว่าเอาไปเพาะ
ย่อยสลายเป็นดินเป็นปุ๋ย
ไป ต้นไม้ครับเป็น
ใช้เวลาในการหมักหมมในการย่อยสลายกี่เดือนประมาณ
คือการย่อยสลายเนี่ยถ้าเขาเป็นกองแล้วหมักอันนั้นอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าเราให้ระบบมันทำเองเนี่ยนะฮะ
อ่าฮะ
ใส่ไปเนี่ยเหมือนใส่ไปครั้งแรก ก้นใช่ไหม
ครับ
มันก็เริ่มหมักแล้วนะพอเติมเข้าไปเรื่อยๆมัน
เติมเรื่อยครับ
ไอ้กว่าจะเคลื่อนตัวนะ
แต่ถามว่า
ลงไปถึงก้นเนี่ยก็ประมาณเดือนนะ
เดือน
อืม
เดือนหนึ่งถึงเดือนเศษๆเนี่ยนะฮะ
เศษ น่าจะมีได้ใช้ครับ
มันก็หมักแล้วผมเสริมอีกนิดนึงนะฮะ
อืม
เมื่อกี้คำถามดีมากนะครับว่าทำไมมันย่อยมันสลายได้แล้วทำไมต้องมีลมมีน้ำจุลินทรีย์เนี่ยนะฮะ จุลินทรีย์ในบรรยากาศนี่เรามีอยู่แล้ว
ครับ
จุลินทรีย์นี่มีอยู่สองประเภทนะฮะ จุลินทรีย์ที่ ต้องการความชื้นเนี่ยนะฮะ เขาเนี่ยไม่ต้องการอากาศก็มี
อืม
ต้องการอากาศก็มีเพราะงั้นเนี่ยแต่ความชื้นเป็นเรื่องสำคัญนะฮะน้ำ
ครับ
ก็ต้องมานะตามวาระที่เราตั้งเวลาไว้นะฮะ ลมก็จะเข้ามาตามวาระที่เราตั้งเวลาไว้ อ้าวตอนนี้นะฮะ เป็นกรณีสมมุติแหละนะฮะเพราะว่าเวลายังไม่ถึงเนี่ย
เก็บลง
เราจะลองเปิดลมมาก่อนนะฮะ พอถึงเวลาลมเดินนะ
อืม
เรียกหน่อย
คือลมเนี่ยนะฮะเอาลมอย่างนี้ซะหน่อยนะ
ครับ จะได้ยินเสียง
ลมมาจริงไหมเดี๋ยวลองปลดตรงนี้แล้วก็ดู
เดี๋ยวก่อน
ไอ้ขาตรงนี้มันเสียบไป
เดี๋ยว ลมให้ลมเพราะว่าให้มันมีอะไรออกซิเจนเข้าไป
ครับผม
ใช่เป็นอากาศ อากาศเนี่ย
นี่ครับ
อืมเดี๋ยว
แล้วมันจะย่อยสลายได้เร็วขึ้น
เร็วขึ้นครับ
ใช่ใช่เร็วขึ้น
อืม
จาก ที่ผมไม่มีครับ
ลมแล้วก็ แต่ลมเข้าไปไงมันมีขาเสียบใช่ไหมอธิบายขาเสียบหน่อยสิ
เสียบ ครับ เสียบเจาะรูครับ
ทางนี้ก็เสียบได้รัศมี
อ๋อแล้วก็เปลี่ยนทิศ
ครับทาง
เนี่ยเสียบ
เปลี่ยนทิศ
นี้ก็ได้ครับ
มาได้นะ
คือเราต้องให้อากาศให้ได้ทั้งรอบ
ข้อต่อมันหมุนได้ตรงคอ
ครับผม
นะ
คอตัวนี้หมุนได้ครับ
อืม
หมุนยังไงก็ไปตรงทางเดียวครับ
นะอันนี้ก็เป็นระบบออกแบบมีที่นี้ที่เดียวนะ ระบบเนี่ยเราไม่ได้ตามใครนะ
ครับครับ
อืม
คิดขึ้นมา
อัน
ที่อื่น
ใหม่
นี้จะเจาะรูนะครับ
คิดขึ้นมาใหม่คิดขึ้นมาเองทีนี้
ใช่จ้ะ เป็นงานง่ายๆแต่
นี่ครับเจาะ
คำถาม
เป็นงานนวัตกรรม
รู
คือว่า
ครับ
ถ้าสมมติว่าเราไม่ให้ลมมันไปเนี่ยการย่อยสลายมันจะไม่ดีกว่า
ข้างล่าง ไม่ได้เจาะเราไม่เจาะ
สมบูรณ์
ให้
ถ้า
ไหม
ลมเหรอ
เจาะแล้วเดี๋ยวลงข้างล่าง
หรืออะไร
มันก็จะเน่าสลายไปเรื่อย
เยอะครับ เพื่อต้องการให้
คือจะช้า
ด้วยตัวมัน
เจาะออก
กว่า
อ๋
ข้างครับข้างนี้ก็เจาะ
ถึงว่า
อ
นี่ แล้วเป็นแนวทะแยงครับ
จุลินทรีย์ นะมีสองชนิดไง ต้องการอากาศกับไม่ต้องการอากาศคราวนี้ถ้าจุลินทรีย์ในนี้ต้องการอากาศด้วยใช่ไหมมันก็ช่วยกันมาทำสองแรง
อืมอืมอืม
นะ ก็จะเป็นอย่างนั้น
มันก็จะย่อยสลายเร็วขึ้น
อ่า ก็จะทำให้เร็วขึ้น
เร็วขึ้นเป็นสองเท่าสามเท่า
เป็นปุ๋ยให้เราเร็วขึ้น
ใช่
ครับก็เนี่ยครับที่กองที่เห็นเนี่ยแหละครับ
อืม
ในที่สุดพอได้มันจะเหมือนดินเลยใช่ไหม
เพราะ
เออใช่ใช่มันดิน
เหมือน
<laughs> เพราะงั้น
เลย
ก็ไม่รู้มันมาจากนี่นะไม่รู้
วันนี้เราคุยถูกต้องตามวันที่นัดหมายมาแล้วคือวันดินแห่งชาติเนี่ยนะดินโลกเนี่ยนะ
อ่าวันดินโลกอ่าวันดินโลก
ทำแบบนี้เนี่ยแล้วมันจะอะไรอ่ะมันจะปั่นป่นเป็นอย่างนั้นเองเหรอ
เป็นอย่างนั้นเองเลยครับย่อยสลายครับ
มันป่นเองเลยเป็นอย่างนั้นเลย
ใช้เวลานานเท่าไห้ร่
อันนี เติมตลอดครับ
ประมาณเดือน
เดือนหนึ่ง
เศษ
เดือนเศษๆก็ได้
นะ
ยกจากข้างล่างโกยครับ
อ๋อ
เพราะว่าอันนี้พอลายุบลงไปก็เติมตลอดครับ
อ๋อ
อืม
ข้างล่างเป็นดิน
ดินนะครับ
อ้าวกรอบดินอันนั้นมาตรงนี้สักอันหนึ่งสิฮะ
ไม่ต้องใช้สแลนเยอะ
อืม
นะ
บ้านมีให้เขา
เราจะสังเกตนะถ้าเผื่อว่า
ในวิธีที่ต้อง แล้วทำไมเราไม่ยก ไอเนี่ยตะข่ายเนี่ยให้มันสูงขึ้นเพื่อที่จะแบบไปย่อยสลายแล้วมันก็
นี่คือย่อยสลายก็จะเป็นดินอย่างเงี้ยเลย
ครับผม
อ๋
ก็จะเป็นดินอย่างนี้
ก็ไม่ต้อง
อเกิดมาจาก
แต่วิธีอย่างนี้นะ
ดินที่มันอันนี้ไปโกยออกมา
วิธีอย่างนี้เขาจะ
มันก็จะได้
แล้วมันยก
ยังอธิบายไม่จบนะ
นะ
พอใส่ไปข้างล่างเนี่ยมันก็จะย่อยสลายได้
อืม
เร็วนะหมายว่ามันนานมันก็ย่อยสลายข้างล่างข้างบนยังไม่ย่อยสลายนะ
ไม่หย่อน
เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นขาจิกลงไปในดิน ตรงนี้ขยับขึ้นมาได้นะ ขยับ
ยกขึ้นได้ยกขึ้นได้
ครับยกขึ้นมาพอยกขึ้นมาตรงนี้ก็ออกมา
อ๋อ
ถ้ายังไม่ย่อยสลายมันยังมีแก๊สมีอะไรอยู่เนี่ยนะเอาไป
เอาไปไม่ได้ครับ
เพาะปลูกเนี่ยไม่ดีมันจะงัน
เหลืองครับ
ต้องใส่น้ำไหมคะ
นะ แต่ถ้า
ก็นี่เขามีรถน้ำ
เขามีรดน้ำนะ
เดี๋ยวเขา
เดี๋ยวลมไปแล้วนะ ก็น้ำก็เข้ามาเป็นความชื้นที่จะช่วยหมัก ดูนะ
พ่อรับไว้ เปิด
ถ้าหมักได้เนี่ยอันนี้เป็น indicator หนึ่ง นะ ว่า
อ๋อมีต้นไม้ขึ้นมา
ไอ้พวก ต้นไม้ต้นอะไรเนี่ยมันขึ้นมาแสดงว่าตรงนี้ใช้ได้แล้ว
สร้างเป็นดินแล้ว
อืม
นะ
อืม
ตรงนี้มันไม่เคยหรอกมันงาน
ธรรมชาติ
อืม
ถ้าเราหยิบอันนี้ไปปลูกนะ
อืม
ก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะเพราะว่ามันยังบ่มหรือมันหมักไม่สุก นะ อ้าวในที่สุดเราจะได้แบบนี้ขึ้นมาอันนี้ มาจากใบไม้เลยนะ
อืม
ครับ
จากใบไม้จากใบไม้ในกองนี่แหละ
ใบไม้จริงๆเลย ในกล่องนี่แหละนะฮะ
ก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยดิน
ครับ
กสิกรแข็งขังเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็น ชาติกสิกรรมกสิกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
อันชีวิตของกสิกรนั้น
ต่างยึดถือความขยันมั่นหนักหนา คนทำงานอยู่ระหว่างกลางดินฟ้า ถึงแดดจ้าคนรักก็ทำไปกสิกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
ความเป็นอยู่แสนง่ายสบายนะ
ดวงจิตรักสงบไว้ไม่มักใจ มุ่งแต่งานเป็นชีวิตและจิตใจ มีนิสัยที่แท้เพื่อเอื้ออารีกสิกรแข็งขันเป็นกระดูกสันหลังของชาติไทยจะเรืองอำนาจเพราะไทยเป็นชาติกสิกรรม
วันนี้ก็ ทุกคนก็มีส่วนร่วมนะครับในการเก็บเกี่ยวข้าวในวันนี้นะครับเป็นวันที่ 5 ธันวาคม 2559 นะครับเป็นวันที่เราจะรำลึกวันนี้นะฮะ แล้วก็ในโอกาส ถัดไปของปีหน้าเราก็จะจัดอีกทุกปีนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของวันพ่อนะฮะ ซึ่ง เราจะ มีความเชื่อมโยงนะฮะต่อเนื่อง ทุกปีไปนะครับ
ทำนาวันแม่เกี่ยวข้าววันพ่อ
ใช่ครับถูกต้องครับ
เนี่ยแบกข้าวโอ้เนี่ยอนาคตของชาติเนี่ย โอ้
กลับมาเอนกายซบลงแนบอุ่นไอดิน สู่ความเคยชินที่เราเคยหลงลืมไปนาน ก็จะ
นะสวนเกษตรทฤษฎีใหม่โกเมศนะครับตำบลบ่อกวางทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะ ทางสถาบันองค์กรนักศึกษาประชาชนทั่วไปนะฮะชาวบ้านมาได้เลยนะครับ นั่งรถมาขี่ซ้อนมอเตอร์ไซค์มานะหรือขึ้นรถเมล์มาเรายินดีต้อนรับนะครับติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ 081 904 7686 ครับ
คือถ้ามานี้แล้วจะได้อะไรจากที่นี่ไปบ้างครับเนี่ย
ยินดีต้อนรับ
ได้ความรู้ได้ความรู้
จะ วิถีของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะ ที่ได้ออกแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ไว้นะ
อ๋อก็คือศาสตร์ของพระราชาเนาะ
ศาสตร์ของพระราชาแล้วก็เราเดินตามรอยพ่อนะครับ นะฮะแล้วก็ เราจะมีนวัตกรรมพิเศษเสริมสร้าง ที่ ไม่ซ้ำแบบใครนะฮะแล้วก็เหมาะกับพื้นที่นี้โดยเฉพาะนะครับ เราจะเดินต่อตามรอยพ่อที่สอนไว้นะครับ
อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอ